พยากรณ์แบบส่วนตัวติดต่อสอบถามได้เลยครับ ครับวันนี้จะมาพูดถึงนะครับ ภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกจะไปทางไหนบ้างเนาะอู้ได้แปดเฮ้ยแปดแปดเหรียญหล่นพิจิกดีนะปีนี้อ่าไหนดูก่อนเต็มๆนะครับ ภาพรวมของชาวพิจิกนะครับในปีหกแปดเป็นไงบ้างครับขออนุญาตดูนะคะขออนุญาตทราบนะครับเป็นการ guideline ทุกคนนะไปปรับใช้กันนะครับทุกคน อ่านะครับไปปรับใช้กันนะ ภาพรวมปีนี้คลิป เบอร์ ชิปปุ๊บ ที่มีนาย อ่านะครับ ตัวตนเป็นไงบ้างขอดูตัวตนหน่อยครับปึ๊บอู้ได้ละได้ Queen of Wands นั่นคือเป็นไพ่ของอะไรเป็นไพ่ของการจัดการ management เนาะปีนี้ใครมีอยากทำอะไรศึกษาต่อเรียนต่อปีนี้วางแผนคนนะเห็นไหมเนี่ยไพ่ Queen กับไพ่ของอะไรการจัดการ management ให้ดีชีวิตตัวเองเนาะแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มันเหมือนขาดอะไรไปอย่างไปอ่ะให้ลองกลับมาทบทวนเป้าหมายตัวเองใหม่นะครับว่าเราอ่ะรัดกุมกับมันไหมหรือว่าเราวางแผนมันได้อย่างถี่ถ้วนหรือยังนะครับจะเปิดร้านกิจการก็ตามเนาะพยายามตรวจสอบว่าเราอะวางแผนดีหรือยังหรือว่าขาดอะไรอย่างไปหรือเปล่านะนะครับเนี่ยเป็นการตรวจสอบเนาะพยายามการตรวจสอบได้เนาะการตรวจสอบการวางแผนชีวิตให้ชัดเจนและละเอียดมากยิ่งขึ้นเนาะหรือว่าพยายามแบบวางแผนให้ละเอียดที่สุดก็ได้นะทุกคนนะนะครับทุกคนมาดูในเดือน ดูนะครับนี่โอ้โหเห็นไหมมกราคมเนี่ยอยากทำอะไรทำอะไรทุกคนนะรีบลุยทุกคนนะปีนี้คืออยากใครอยากทำก็ตามเห็นไหมได้สามถ้วยด้วยเห็นไหมใครตกงานนะครับแต่มีเกณฑ์ได้งานใหม่ภายในหนึ่งถึงสามเดือนนี้ก็คือมกรากุมภามีนาเนาะมีเกณฑ์มีงานใหม่ชัดเจนสุดนะมกราหางาน กุมภาได้สัมภาษณ์มีนาทำงานก็เป็นอย่างนี้ก็ได้นะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม บางคนมีเกณฑ์ทำงานตั้งแต่เดือนเดือนแรกเลยมกราคมนะเนี่ย หางานปุ๊บสามวีเขาเรียกสัมภาษณ์เลยก็มีนะของคนพิจิกเนาะโอ้โหดวงดีมากครับทุกคนเขาดูไหนเห็นไหมไพ่ความเครียดด้วยเนาะปีนี้ก็อย่าเครียดมากทุกคนนะพยายามวางแผนนะครับเพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ชัดเจนหมายความว่าอะไรเห็นไหมไพ่ของอ่าแปดดาบนั่นคือไพ่ของอะไรความคิดไปล่วงหน้าความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคิดกังวลไปล่วงหน้าเองเนาะบางอย่างไม่ได้เกิดขึ้นแต่เราคิดไปเครียดเองนะแปลว่าอะไรปีหน้า ไอ้แปลว่าอะไรหกแปดเนี่ยพยายามอยู่กับตัวเองให้ได้มากสุดเนาะของคนคนพิจิกนะครับมาครับต่อ Temperance ด้วยเห็นไหมเนี่ยไพ่ดีมากเลยมีการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกทุกคนนะเนี่ยพฤษภาคมนี้เนาะอืมนะครับดีนะเนี่ย โอ้โห The Fool ด้วยนะ ปีนี้ทุกคนนะไปตาม flow จักรวาลนะครับทุกคนนะไม่ต้องฝืนต้านไม่ต้องแรงต้านนะไปตาม flow เลยถ้าเกิดจะต้องย้ายงานก็ย้ายงานถ้าเกิดจะต้องเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนงานถ้าเป็นสังคมใหม่ก็เป็นสังคมใหม่เดินไปทางไปตาม flow ไม่แน่เห็นไหมการเดินทางไปตาม flow จักรวาลได้นะคนนะเห็นไหม เดินไปตาม flow ตามพลังงานทุกคนนะไม่ต้องฝืนนะครับแรงต้านเนาะอืมไพ่ของห้าดาบเห็นไหมเนี่ย พยายามนะครับบางคนเนาะพยายามลดอัตราตัวตนอีโก้ของตัวเองลงนะครับคนพิจิกเนาะอืมอ่ะเห็นไหมในสี่ถ้วยหมายความว่าอะไรหมายถึงว่าปีนี้อาจจะมีโอกาสเข้ามาให้เราเลือกเกี่ยวกับการงานเยอะมากเนาะเพราะฉะนั้นนะปีนี้จะต้องเป็นการวางแผนดีว่าเราอยากทำงานที่ไหนกันแน่มีการตรวจสอบเงินเดือน เออสมมติว่าได้งานที่ใหม่ใช่ปะไปดูแล้วว่าที่ทำงานที่เราทำที่ใหม่เนี่ย ค่ารถค่าเรือเนี่ยมันคุ้มกับเงินเดือนไหมนะว่าสวัสดิการดีไหมวันหยุดดีไหมนะครับทุกคนที่ทำงานเนี่ยเพื่อนร่วมงานดีไหมเออที่เราข้างมีสถานที่แบบว่ากินอาหารดีๆไหมหรือว่าแบบร้านอาหารแถวนั้นอะราคาเป็นไงบ้างเนาะพยายามไปตรวจสอบสถานที่จริงก่อนวันทำงานหรือว่าก่อนสมัครงานก็ได้เนาะเพื่อให้เราดูว่าสังคมแถวๆนั้นอะเป็นอย่างไรบ้างทุกคนนะครับในเรื่องงานเนาะอืม เห็นไหมครับได้หนึ่งไม้เนี่ยปีนี้เป็นปีแห่งการอะไรการเริ่มต้นใหม่เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมดีนะเห็นไหมเนี่ยเลเวอร์ด้วยเห็นไหมเนี่ยอุ้ยโปปะรุนแรงปะ บางคนก็อาจจะมีคู่ได้เนาะอืมมีความรักเข้ามาก็ได้ปีนี้มีการใครโสดก็จะทำให้ตกลงปรงใจก็ได้เห็นไหมปีนี้คนโสดมาแล้วคนพิจิกเนาะอ่าเห็นไหม The Empress ด้วยเห็นไหมเป็นราชินีเนาะจักรพรรดินีเนาะหมายความว่าอะไรเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ปีนี้เห็นไหมเนี่ยความมั่งคั่งความ abundance เกิดขึ้นแล้วเนาะเห็นไหมเนี่ยอืมนะครับทุกคนอ่ะ Emperor เนี่ยมาคู่กันเลย ทุกคนตื่นเต้นหว่าคือมี Lover แล้วก็ใช่ไหม Lover ขอเปลี่ยนนะครับมี Lover ใช่ไหมครับ Lover มี The Empress The Emperor คือสองเนี่ยเป็นคู่กันทุกคนในไพ่ตำนานอ่ะเห็นไหมครับหมายความว่าอะไรปีนี้นะคนพิจิกอ่ะจะเจอคู่แท้คู่บุญคู่บารมีแน่นอนนะแล้วได้เจอนะคนเนี้ย ปีนี้คนพิจิกเตรียมตัวนะ เอ่อ ทำพลังงานตัวเองให้ดีนะไม่ต้องหาความรัก แล้วก็ความรักดีจะเข้ามาหาเราเองเมื่อเราไม่ไล่ล่าไม่วิ่งตามเขาจะมาหาเราเองทุกคนนะเพราะเราคือราชจักรพรรดินีเราคือจักรพรรดิเราคือจักรพรรดิเราคือจักรพรรดินีเนาะเรามีความ เป็นตัวเองไว้ก่อนนะครับทุกคนมีความเป็นตัวเองมีความแบบทำงานตัวเองให้ดีก่อนเนาะไม่ต้องไล่ล่าใครทุกคนรักที่ดีจะ ดึงดูดเข้าหากันเองโดยแบบโดยธรรมชาติอะโดยไม่ต้องมีใครล่าใครทุกคนใช่ปะอืมนะครับทุกคนนะประมาณนี้เนาะเนี่ยได้เจอแน่ได้เจอแน่ๆเลยบางคนก็ปลายปีนะได้เจอประมาณเดือนหลังประมาณเดือนเอ่อ ประมาณเดือนอะไรนะ ขอดูหน่อย เออเดี๋ยวนะครับอันนี้ ประมาณปลายปีอ่ะหลังกันยาไปจะได้เจอทุกคนเนาะอืมแล้วว่าดีมากเลยเห็นไหมเนี่ยหลังกันยาไปใช่ใช่ใช่หลังกันยาไปแต่จะได้เจอคนที่เข้ามาคนนี้แหละหรือไม่ก็เป็นสายเปย์มาจีบก็ได้เนาะมีคนเข้ามาจีบเราก็ได้เรามองว่าเอ่อของคนพิจิกปีนี้ภาพรวมดีมากเลยเห็นไหมครับมีความเครียดหนึ่งใบก็คือไพ่ของอะไรการคิดไปก่อนล่วงหน้าเห็นไหมเพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าไม่อยากคิดล่วงหน้าของตัวเองอ่ะพยายามวางแผนสำรองเสมอเนาะเพื่อป้องกันความเครียดเกิดขึ้นเนาะเห็นไหมเนี่ยอะไรไม่ไม่ไม่แน่นอนอ่ะวางแผนไว้ทุกคนนะเดี๋ยวไม่ต้องเครียดภายหลังนะครับทุกคนนะมามาไล่ไล่เดือนกันหน่อยเรื่องการงานก่อนเนาะการงานของคนพิจิกเดือนนี้ก็เห็นไหมของปีนี้หกแปดเนาะคือดีมากเห็นไหมครับเนี่ย บางคนได้งานแต่ตั้งแต่สามเดือนแรกเลยบางคนได้งานตั้งแต่สามวีคแรกของเดือนก็มีเห็นไหมครับเนี่ยบางคนสมัครงานได้งานเลยก็ได้เนาะเลขสามได้งานเลยก็มีเนาะเห็นไหมเนี่ยอืมเห็นไหมแล้วก็ใครทำงานประจำอยู่นะช่วงเมษาก็จะอาจจะมีงานหนักงานหนักนิดนึงเนาะเห็นไหมเนี่ยอ่าต้องมีการเตรียมตัววางแผนเรื่องของการงานให้ให้ชัดเจนนะว่าการเคลียร์งานให้ให้จบให้สิ้นเนาะภายใน เออประมาณแบบอย่าให้โปรเจกต์มันค้างคานะเพราะงั้นมันจะไม่จบได้เพราะว่าอะไร ไพ่ของแปดดาบคือไพ่ของอะไรโปรเจกต์ที่เราทำค้างไว้หรือว่าโปรเจกต์ที่เก่าๆมาทำใหม่ก็ได้หรือโปรเจกต์ที่เราเคลียร์ไม่จบก็ได้เพราะนั้นเดือนเมษายนเนี่ยพยายามถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของการงานหรือว่ามันไปต่อไม่ได้ติดขัดอะไรก็ตามนะพยายามปรึกษาเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้านะคนนะอย่าเก็บไว้คนเดียวนะนะทุกคนนะเพื่อให้โปรเจกต์งานของเรามันได้ได้ได้เดินต่อไปเนาะอืมนะครับทุกคนจะเก็บไว้นะครับเห็นไหม เดือนเอ่อพฤษภาคมมีเกณฑ์เป็นแปลงทางเชิงบวกเห็นไหมใครที่ตกงานอยู่หรือบางคนได้เลื่อนขั้นใหม่เนาะบางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นใหม่ด้วย นะเห็นไหมเหมือนว่าบางคนเนี่ยหัวหน้าเลยเห็นแล้วว่าเอ้ยนี่มันเก่งว่ะหรือว่าทำถึงละเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณเดือนพฤษภาเนี้ยมีเกณฑ์ได้โบนัสหรือไม่ก็ได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาชีวิตนี่แหละไม่ก็โปรเจกต์ใหม่ก็เป็น เอ่อขั้นลำดับใหม่ๆในในในแบบองค์กรก็ได้เนาะเนี่ย Temperance นะครับทุกคนได้เรื่องงานดีมากนะใครตกงานอยู่นะตอนว่าคำคนออกละบางคนมีเกณฑ์ออกจากงานตอนเมษาเนาะพฤษภาได้งานเลยก็มีนะอืมไม่ต้องเครียดนะครับทุกคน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 พิจิกอะมีงานรออยู่นะ แล้วก็เห็นไหมเนี่ยส่งเดือนการงานของเดือนพฤษภาก็ชิวๆนะไม่ได้มีอะไรน่าเครียดผ่านไปโอเคกรกฎาก็เห็นไหมเนี่ยระวังอีโก้ของเรานะครับทำลาย เอ่อทำให้ทำให้ให้บรรยากาศที่ทำงานอ่ะอึดอัดก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นอ่ะเดือนเดือนประมาณเดือนเดือนเจ็ดอ่ะพยายามรับฟังผู้อื่นรับฟังเพื่อนบ้านเนาะพยายามอย่าเถียงเยอะพยายามคือถ้าเป็นความจริงก็เถียงได้แหละแบบว่าโต้แย้งได้แลกเปลี่ยนได้แต่ว่าพยายามอย่าเอาอีโก้ตัวเองอ่ะมาใส่ที่ทำงานเพราะมันจะทำให้เราอ่ะ ทะเลาะเพื่อนร่วมงานได้นะครับทุกคนนะช่วงประมาณเดือนเจ็ดนะครับเดือนแปดก็เห็นไหมครับดีนะบางคนได้มีโอกาสมาชีวิตได้เยอะเนาะบางคนมีเกณฑ์ได้งานใหม่แล้วนะตอนเดือนแปดบางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปที่สูงกว่านี้หรือไม่ก็มีคนเสนอเงินเดือนให้เราได้มากกว่าที่อื่นอ่ะแบบว่าให้อยากไปทำงานที่อื่นใช่ป่ะบางคนแบบดึงตัวอยากดึงตัวเราไปอย่างเงี้ยเนาะก็ในขอไม่คอมเมนต์แล้วกันขอให้ทุกคนนะเลือกสรรเองได้เลยนะครับแต่มองว่าเดือนแปดเนี่ยบางคนมีงานใหม่เข้ามาโอกาสใหม่เข้ามาในชีวิตก็ได้เนาะความคงชีวิตเข้ามาใหม่ๆก็ได้เนาะหรือบางคนอ่ะ เออ มีงานเสริมเข้ามาให้ทำเยอะก็ได้เนาะไพ่ของสี่ถ้วยเนาะอย่างไม่เล่นกับสามถ้วยนะครับเนี่ยมันบอกว่าอาจจะมีงานเสริมเข้ามาก็ได้นะครับทุกคนไหม แล้วก็เห็นไหมประมาณเดือนอันนี้สิงหาใช่ไหมครับโอเคอันนี้เดือนกันยาเห็นไหมเนี่ย ก็ ก็ดีนะเห็นไหมกันยาเนาะเอสองมาคือโอกาสใหม่ๆได้เข้ามาเห็นไหม บางคนได้ลองทำตำแหน่งใหม่ๆแล้วตอนเดือนกันยาก็ได้เนาะปลายช่วงปลายปีเนาะอืมบางคนได้แบบ ได้งานใหม่ๆได้โอกาสใหม่ๆนะครับช่วงกันยาเป็นอีกอีกช่วงนึงที่เราเราได้โอกาสดีเข้ามาชีวิตเนาะเห็นไหมเนี่ยเรื่องของการงานก็ประมาณเดือนเห็นไหมประมาณเดือน เอ่อ เดือนตุลาใช่ไหมครับตุลาได้ Lover ที่บอกแล้วนะเดี๋ยวจะโดนแบนนะครับต้องหกให้นะโอเคตุลาคือ Lover เนาะ Lover คือเป็นไพ่ของอะไรไพ่ของแบบความรักความเอ็นดูก็คือเรื่องเรื่องงานของเขาอะไรเราอาจจะมีหัวหน้าที่เอ็นดูเราก็ได้เนาะในช่วงเวลานี้เออเห็นไหมเอ็นได้เอ็นดูเราเป็นพิเศษแหละอืมเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็ช่วงท้ายปีเลยไหมเนี่ยเดือนพฤศจิกาธันวาดีมากเห็นไหมได้ไพ่ของ The Empress แล้วก็แล้วก็ได้ไพ่ของอะไรเอ่อ Emperor นะครับทุกคนนี่เห็นไหมอ่ะให้ดูครับนิดหนึ่งเห็นไหมดีมากเลยเห็นไหมครับท้ายปีเนี่ยคือได้สองใบนี้เนาะแล้วก็เป็นไพ่ที่แบบการเติบโตในเรื่องของการงานอ่ะสูงมากหมายความบางคนเนี่ย อาจจะได้เลื่อนขั้นแบบสูงมากนะช่วงท้ายปีนี้หรือไม่ก็ได้ โบนัสจุกๆเลยได้เงินเยอะโบนัสเนี่ยปลายปีเนาะอืมเพราะว่าทุกคนเนี่ยปีนี้ปีพิจิกนะครับใครได้ทำงานประจำหรืองานอะไรก็ตามเนาะเต็มที่กับมันเนาะแล้วปลายปีเนี้ยผลตอบรับสวยงามงอกงามแน่นอนครับทุกคนนะโอเคไหมเรื่องของอะไรต่อเรื่องของการงานผ่านละจบแล้วนะครับเรื่องของการงานปีนี้คือสรุปก็คือดีเนาะพูดง่ายๆเลยแล้วก็เห็นไหมแต่ว่าปีนี้คือเรื่องงานก็ต้องมีการจัดการ management ให้ดีเสมอเนาะเห็นไหมครับเนี่ยพยายามนะอย่า ทำอะไรแบบชิวๆนะปีนี้พยายามวางแผนนะทุกทุกเรื่องทุกคนนะอืมเพื่อป้องกันความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นได้ในในแผนงานที่ไม่คาดถึงก็ได้เนาะไม่คาดคิดก็ได้เนาะอืมนะครับทุกคน แล้วก็มาต่อกันที่เรื่องของการเงินบ้างดีกว่านะครับ การเงินของคนพิจิกก็ สามเดือนแรกก็โอเคเลยเนาะเงินก็คืองานคนมีงานทำเนาะใครทำงานก็จะมีงานมีเงินเดือนปกติเนาะแล้วก็ใครขายของก็จะเห็นไหมใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับพวกการขายนะครับขายอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกของในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับพวก TikTok นายหน้าหรือว่าเกี่ยวกับเอ่อของบางอย่างนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะขายของออนไลน์ขายหน้าร้านก็ได้เออมีเกณฑ์จะขายดีภายในสามเดือนแรกนะลูกค้าจะซื้อเยอะเพราะนั้นสามเดือนแรกเนี่ยพยายามจัดโปรพยายามแบบว่า ตอบลูกค้าอย่างดีเนาะพยายามแบบว่าเอออะไรเงี้ยพยายามเคลมลูกค้าให้ดีพยายามที่จะแบบว่าแก้ปัญหาลูกค้าอย่างดีนะคอมเมนต์เขาคอมเมนต์มาให้เราเราก็ต้องพยายามตอบให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยเนาะเห็นไหมเนี่ย สามเดือนแรกของคนขายของนะหน้าร้านนะหรือในโซเชียลมีเดียก็ได้ดีนะครับทุกคนรีบๆลุยนะเก็บโกยนะทุกคนนะแล้วก็ส่วนงานประจำก็เอ้ยส่วนเงินเงินที่คนทำงานประจำก็โอเคอยู่นะอืมบางคนก็ได้งานแบบ งานนอกเข้ามาเสริมด้วยนะบางคนมีคนมางานนอกมาจ้างงานด้วยเห็นไหมเนี่ยไพ่ของสามถ้วยเนาะแต่ว่าช่วงสามเดือนแรกอะดีเลย อืมนะครับทุกคน แล้วก็บางคนอาจจะมีการติดต่อ บางคนเนี่ยเรื่องของการเงินใช่ปะ เออใช่จะมีงานเสริมเข้ามาจริงๆด้วยสามเดือนแรกเนาะพยายามทุกคนก็พยายามเก็บไว้เนาะพยายามลุยเนาะทุกคนคว้าไว้ก่อนเนาะทำไหวแน่นอนทุกคนนะครับทุกคนต้นปีคือปั่นเงินก่อนนะทุกคน <laughs> โอเคครับช่วงเดือนสี่คือเห็นไหมช่วงเมษาคือเรื่องของการเงินเห็นไหมระวังการใช้จ่ายเงินนะครับที่แบบว่าฟุ่มเฟือยเกินไปไม่ระวังนะเห็นไหมเนี่ยแปลว่าเดือนเดือนเมษาเนี่ยต้องมีการวางแผนทางการเงินอย่างดีเนาะป้องกันนะครับเพื่อป้องกันสิ่งที่เกิดขึ้นในเมษานะแปลว่าอะไรอาจจะต้องระวังตั้งแต่ต้นปีเลยก็ได้เนาะเห็นไหมหัดเก็บเงินได้บ้างก็ได้เนาะไพ่ของเนี่ยเห็นไหมการปาร์ตี้มากก็ได้นะเนี่ยเข้าปาร์ตี้สังคมเยอะก็มากก็ได้เนาะแปลว่าเราเนี่ย ลดโซเชียลลงลดสังคมลงแล้วก็เงินเก็บเงินให้มากขึ้นดีกว่านะเพื่อไป save ตอนเมษาดีกว่าเพราะว่าเมษาเนี่ยไพ่บอกว่าอาจจะมีเรื่องของการเงินที่ไม่คาดคิดเข้ามาให้เราได้ใช้จ่ายอัตโนมัติเลยนะคนนะพยายามพยายามช่วงกุมภาก็อย่าเข้าสังคมเยอะอย่าปาร์ตี้เยอะก็พยายามติดตามไว้ดีกว่านะครับทุกคนนะอืมเพื่อเมื่อ save ตอนเมษาเนาะ อ่าแล้วครับพฤษภาก็โอเคนะเห็นไหมได้ Temperance ด้วยการเงินกลับมาดีขึ้นแล้วเห็นไหมจากที่แบบว่าอุบัติเหตุไปเดือนเมษาเห็นไหมพฤษภาก็โอเคแล้วเห็นไหมได้กลับมามีการเงินที่ดีขึ้นนะได้กลับมาใหม่เข้ามาชีวิต บางคนมีงานฝิ่นแล้วเนี่ยงานฝิ่นของอะไรเอ้ยฟูดาฝิ่นแล้วบอกว่าดูแบนแล้วบอกเออมีงานเออแต่บางคนก็มีงานงานเสริมเข้ามาเนาะเห็นไหมตอนพฤษภาคมนะไพ่ Temperance นะครับนะอืมเห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็ช่วงประมาณเดือนอ่าเห็นไหมจิมินายคือตอนประมาณมิถุนาก็อาจจะมีคนไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้เนาะช่วงกลางปีก็ได้เนาะอืมการเงินของเจมินายก็คือเดือนมิถุนายนก็คือพยายาม ระวังค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมเห็นไหมฮะ ระวังมิถุนาเนี่ยใช้จ่ายเงินเยอะเกินไปนะกับการท่องเที่ยวจนส่งผลให้เดือนกรกฎาคมอ่ะมีปัญหาทางการเงินก็ได้นะทุกคนนะเพราะฉะนั้น หกเจ็ด save เงินนะเห็นไหมหกเจ็ดแปด save ตังค์นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย save ตังค์มาแล้วใช่ไหมพยายามซื้อของที่แบบว่าไม่จำเป็นนะกับเราก็ได้นะประมาณเดือนอะไรเนี่ยอันนี้คือเดือนเดือนแปดเห็นไหมเนี่ยเดือนเก้าเห็นไหมเนี่ยเหมือนว่าเดือนเก้าอะเราอะเหมือนเราอะบางคนนะอยากไปศึกษาเพิ่มเติมอยากเรียนต่ออยากซื้อคอร์สบางอย่างนะแปลว่าอะไรหกเจ็ดแปดพยายามเก็บตังค์ไว้นะครับเพื่อซื้อคอร์สเดือนเก้าบางคนอะเดือนเก้าอะอยากศึกษาต่ออยากลงคอร์สอยากไปเรียนนู่นเรียนนี่อะไรเงี้ยอยากซื้อหนังสือมาอ่านเงี้ยแปลว่าในช่วงเวลาสองเดือนเนี้ยเก็บตังค์ไว้เพื่อเดือนเก้าดีกว่าเนาะทุกคนเนาะอืมนะครับทุกคนบางคนเดือนเก้าได้โอกาสทางเงินเข้ามาใหม่ๆด้วยนะโอกาสเขาเริ่มต้นงานใหม่โอกาสใหม่ก็ได้เนาะบางคนมีคนมาจ้างงานเพิ่มก็ได้นะครับทุกคนเดือนเดือนเก้าเนาะ เดือนสิบเนี่ยนะมีเกณฑ์ได้เงินแบบเสน่หาก็ได้เห็นไหมเดือนสิบคือไปเดลิเวอร์เนาะ เอาไปเกณฑ์ได้เงินจากอะไรความเสน่หาเกี่ยวจากความรักจากแฟนจากคู่ก็ได้เนาะเห็นไหมเนี่ยจากคู่ของเราจากคนมาเปย์เราก็ได้เนาะอืมอะไรก็ได้อาจจะได้เงินแบบว่าไปสายเปย์มาให้เงินเราก็ได้เนาะในแง่หนึ่งแล้วในแง่หนึ่งเพราะว่ามีความรักเอ็นดูทำให้เราอะแบบว่าได้รับการเงินโอกาสใหม่ๆก็ได้จากผู้ใหญ่ก็ได้เนาะอืมช่วงเดือน เดือนเก้าดีมากนะครับแล้วก็ เออเดือนเอ้ยเดือนสิบดีมากเดือนสิบเคยไปนี่นี่คือเดือนสิบนะโอเค ก็คือมีโอกาสทางเงินเข้ามาเนาะอาจจะมีคนมาให้เราแฟนให้เราหรือมีคนมาเปย์เราก็ได้โอเคครับแล้วก็เดือนสิบเอ็ดสิบสองคือเห็นไหมดีเลยที่บอกไปแล้วคือไพ่ของสองไพ่คือ ดีดีมากอ่ะเออไพ่สี่กับห้าใบใบสามใบสี่ที่กับใบสามกับใบสี่เนาะดีมาก ก็คือว่าแต่ว่าเดือนของพฤศจิกา จะเน้นไปในเรื่องเกี่ยวกับอาจจะได้สิ่งของเกี่ยวกับของกินมากกว่านะทุกคนเสื้อผ้าของกินนั้นคนจะไปสายเปย์มาให้แหละเห็นไหม แต่ว่าเดือนสิบกับสิบเอ็ดเนี่ยอาจจะมีสายเปย์มาซื้อของให้เรากินของกินของใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะของหอมของเสื้อผ้าก็ได้เนาะอืมนะครับทุกคนแล้วก็ในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยก็อาจจะทำให้การเงินมั่นคงขึ้นหมายความว่าเนี่ยเห็นไหม ใครที่พยายามมั่นคงทางการเงินมาตั้งแต่ต้นปีนะพยายามทำงานรับงานพยายามหาเงินเพิ่มมากกว่าหนึ่งช่องทางแล้วเห็นไหมเนี่ย เดือนธันวาเนี่ยคือแบบโอ้โหแบบไปต่อได้ไกลมากเห็นไหมหรือว่าอ่าครับปีนี้หมายความแปลว่าอะไรให้พยายามศึกษาเรื่องเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับภาษีนะครับเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเอ่อการลงทุนการเอ่อเกี่ยวกับการแบบว่าการซื้อกองสลากพยายามเอาเงินกระจายทุกคนพยายามให้เงินอะไปงอกงอกต่อไปเนาะพยายามเอาเงินไปงอกเงินอะทุกคนนะเพราะนั้นก็ปีนี้คือหมออะไรเดือนธันวาคมกับเดือนพฤศจิกาคือเหมาะกับการศึกษาเรื่องการเงินจริงๆได้แต่ต้นปีก็ได้เนาะเพื่อแบบว่ากระจายเงินไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เราแบบว่าเห็นช่องทางทางการเงินเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะนะครับทุกคนเพื่อให้มันแบบฟูขึ้นมาเรื่องการเงินนะครับทุกคนก็การเงินของปีของปีนี้ก็คือดีมากภาพรวมนะเห็นไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเห็นไหมไพ่ Queen of Wands ก็บอกว่าจะต้องมีการจัดเก็บเงินอย่างดีด้วยนะเห็นไหมถ้าครับวางแผนชีวิตตัวเองว่าจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดซื้ออะไรก็ตามในปีนี้ หรือวางแผนในปีหน้าๆก็ตามเนาะตั้งแต่ปีนี้เริ่มเก็บเริ่มทำเริ่มฝันเริ่มลุยได้แล้วนะครับทุกคนหรือว่าบางคนเนี่ยสามารถหางานได้มากกว่าหนึ่งงานด้วยเห็นไหมเนี่ยมากกว่าหนึ่งงานก็ทำให้เรามีเงินมากขึ้นด้วยเห็นไหมถ้าเกิดงานปีนี้ของคนพิจิกที่อยากจะทำให้ทำก็คือจากไพ่แนะนำนะก็คือมีเรื่องเกี่ยวกับการเป็นไกด์เห็นไหมครับเป็นไกด์ชีวิตเนี่ยปีนี้คือคนเป็นไกด์พิจิกดีนะครับทุกคน แล้วก็การค้าขายออนไลน์แพลตฟอร์มออนไลน์เนาะในหน้าต่างๆแล้วก็หรือว่าการค้าขายกับอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ได้เนาะรถเอ้ยไม่ใช่รถเอ่อโทรทัศน์นะครับตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยนะเกี่ยวกับไฟฟ้าสายชาร์จโทรศัพท์ร้านมือถืออะไรเงี้ยจะก็ขายได้ไหมอืมแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการขายอาหารก็ได้ไหมเอ็มเอ็มเพลสเนาะเกี่ยวกับการขายของขายของกินเนาะอาหารที่มันทานได้อาหารที่เป็นน้ำการชงน้ำขายก็ได้หรือว่าจะเกี่ยวกับการขายเสื้อผ้าก็ได้ ของสวยงามเครื่องประทินผิวของผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้เนาะอืมเห็นไหมเนี่ยก็จะทำให้คนพิจิกอาชีพหลากหลายเนาะเดือนนี้ไอ้ปีนี้เนาะทำได้หลายอย่างเลยก็พยายามถ้าใครมองหาช่องทางมากกว่าหนึ่งช่องทางเรื่องของการเงินเนาะก็พยายามลุยเนาะอืมแล้วก็หางานทำเพิ่มเนาะงานเสริมงานรองให้หมดทุกคนปีนี้คือกอบโกยไปให้หมดเลยนะโอเคครับทุกคนก็หมดแล้วเรื่องของการเงินและงานเนาะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของเอ่อความรักคนโสดก่อนแล้วกันเนาะคนโสดบอกไปแล้วเนาะมีเกณฑ์เจอคนเจอสละโสดแน่ๆปีนี้กล้าฟันธงมากๆเลยเห็นไหมไพ่สวยมากเห็นไหม มีเกณฑ์ได้ฟันธงอ่ะเห็นปะเฮ้ยเขาเป็นภูมิแพ้ <laughs> โอเคมีเกณฑ์ได้ฟันธงเห็นไหมครับ ไม่มีเกณฑ์ได้ฟันธงว่ะมีเกณฑ์ได้สละโสดเห็นไหมเพราะว่าอาจจะได้เจอคู่แท้คู่บุญคู่บารมีเข้ามาในปีนี้แหละเรามองว่าเข้ามาช่วงปลายปีนะประมาณไอ้ปลายปีว่ะปลายปีปลายปีนะครับทุกคนช่วงตั้งแต่เอ่อประมาณเดือนตุลาเป็นต้นไป เขาจะเข้ามาแน่อืม อาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นทางภาษาได้หมดเลยอาจจะเป็นคน ข้าราชการระดับสูงก็ได้เออคนอายุมากกว่าเราก็ได้เนาะอาจจะเจอผู้หญิงที่เป็นสายเปย์ผู้ชายสายเปย์ก็ได้เนาะใครเป็นผู้ชายก็จะเจอผู้หญิงสายเปย์ใครใครผู้หญิงก็จะเจอผู้ชายสายเปย์ก็ได้อืมนะครับทุกคนจะแบบว่า feel แบบ แบบมีตังค์อ่ะเออบางคนก็จะเป็นคนต่างชาติก็ได้แล้วมีตังค์ก็ได้ไป sugar daddy ก็ได้แบบเอออะไรอย่างงี้เนาะอืมแต่ว่าบางคนจะได้เจอตั้งแต่ช่วง ตั้งแต่เดือนนี้แหละมกรานี่แหละเออตั้งแต่มกรากุมภามีนาสิได้เจอนะจริงๆแล้วอ่ะ บางคนได้เจอตอนไปเที่ยวก็ได้เนาะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปทะเลไปอะไรอย่างเงี้ยไปป่าไปเดินป่าไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะได้เจอตอนไปเที่ยวอ่ะช่วงกลางปีก็ได้คือจังหวะมันเยอะมากทุกคนปีเนี้ย ก็ ค่อยๆคุยไปทุกคนไม่ต้องรีบร้อนนะครับอย่าเพิ่งเทใจทั้งหมดนะค่อยๆสื่อสารไปเนาะนะครับทุกคนตาม step นะครับไม่ต้องกระโดดข้ามเนาะแล้วก็เรื่องของคนมีคู่หรอคนคนคนมีคู่ก็ ก็ดีนะไม่ได้มีอะไรน่าหมดห่วงก็มีแค่เรื่องของอะไร คิดมากไปเองก็ได้เห็นไหมเพราะนั้นปีนี้มีปัญหาอะไรกันนะพยายามคุยคุยกันเลยนะอย่าคาดเดาไปเองก็จะทำให้ดีขึ้นมานะครับทุกคนเรื่องของอารมณ์เนาะเรื่องของอารมณ์อะไรเห็นไหมอารมณ์ร้อนอารมณ์เร็วก็ลองระวังหน่อยเห็นไหมครับไพ่ของ Nine of Swords เนาะเรื่องของความเร็วอารมณ์เร็วปากเร็วอะไรเงี้ย ก็ต้องระวังนะครับแล้วก็เรื่องของอะไรอีโก้ด้วยเห็นไหมครับอีโก้เห็นไหม อีโก้ เห็นไหม ก็ ปีนี้พยายามนะครับ ลดกำแพงตัวเองลงและมาคนละครึ่งทางแล้วฟังกันมากขึ้นเนาะอืมนะครับทุกคน อ่าแล้วก็หมดแล้วแหละก็ไม่ได้มีน่าห่วงนะก็รักกันดีปีนี้ ถ้าอยากวางแผนกันไปไปต่อไปแบบสร้างคนเป็นยาวๆก็ พยายามเห็นไหมตรวจสอบข้อมูลวางแผนให้ดีว่าอยากทำอะไรกันต่อไปอยากจะเลื่อนระดับความสัมพันธ์ไหมมั่นหมายแต่งงานหรือว่าจะซื้อสังหาร่วมกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามคุยกันได้ปีนี้ก็ก็มีโอกาสดีเหมือนกันเนาะอืมแต่ว่า จะต้องจัดการการเงินให้ทั้งสองฝั่งเห็นไหมไพ่ของ King of Wands เนาะเห็นไหมว่าถ้าซื้อรถมาแล้วเนี่ยต้องมีค่าน้ำมันค่าประกันค่าตรวจตรวจเช็คสภาพรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะทุกคนก็พยายามที่จะ วางแผนล่วงหน้าก่อนมองไกลๆว่าควรซื้อไหมหรือว่าเราค่อยซื้อดีอะไรเงี้ยพยายามวางแผนไปเรื่อยๆเนาะพยายามไม่ต้องรีบนะเห็นไหมครับอืม นะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับจบแล้วแหละเรื่องของสุขภาพก็ สุขภาพเหรอ สุขภาพก็ไม่มีน่าห่วงนะมีแต่ความเครียดเนาะอืมการลื่นล้มหกล้มการลื่นนางแว่เนาะการหกล้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรื่องของความเครียดก็ได้ระวังเรื่องความเครียดนะครับทุกคนนะพยายามอะไรที่บอกไปแล้วทุกๆคลิปนะคะในในในแอปผมเนาะ ก็คืออะไรพยายามฝึกสมาธิปฏิบัติสวดมนต์วิปัสสนากรรมฐานทำสมถะเนาะหรือว่าการภาวนาก็ได้นะครับทุกคนเนาะการตามดูจิตของเรานะครับอืมแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเนาะการฝึกเกี่ยวกับเออศึกษาเรื่อง spiritual การหมุนจักระอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมก็ช่วยให้เราแบบจิตใจสงบขึ้นมาได้เยอะมากครับคนนะแล้วจิตแบบไม่ออกนอกอ่ะนะครับทุกคนนะพยายามไปศึกษาพยายามดูนะครับทุกคน อ่าแล้วก็เรื่องสุขภาพไม่มีเรื่องห่วงมากครับผมก็หมดประมาณนี้แหละ แล้วก็อืม สุขภาพหมดแล้วเนาะ อ๋อแล้วก็ปีนี้ระวังเรื่องเกี่ยวกับอะไร เออสมบูรณ์เกินไปเนาะเห็นไหมพยายามแบบควบคุมอาหารก็ได้เนาะใครอยากหุ่นดีมากก็แบบคุมอาหารหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะออกกำลังกายเข้ายิมเนาะเล่นแบบเออ ไป train อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม cardio weight training อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพื่อให้แบบว่าสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงมากขึ้นปีก็ไม่น่าน่าห่วงนะ อืมแล้วก็ปีนี้ของคนพิจิกก็ มีเสน่ห์ทางคำพูดด้วยเนาะพูดอะไรคนก็จะฟังเนาะปีนี้แปลว่าพลังงานพลังงานเกี่ยวกับพลังงานเกี่ยวกับการพูดอะดีเห็นไหมครับอืมก็พยายามพูดสิ่งดีๆสิ่งดีๆเข้าไว้เนาะอย่าพูดสิ่งลบๆนะทุกคนนะโอเคนะครับทุกคนแล้วก็พอเราอยากอยากเออปีนี้สงสงสัยอะไรก็ตามอ่ะสงสัยอะไรก็ตามอยากรู้อะไรก็ตามอ่ะพยายามศึกษาข้อมูลและหรือไม่ก็ถามไปเลยก็ได้นะเห็นไหมมีเช่นไพ่ของอะไรการถามไปเลยอยากสงสัยอะไรก็ถามไปเลยนะถามแฟนเราถามคู่เราถาม ใครอยากรู้เรื่องอะไรก็ตามอ่ะถามคนนั้นไปเลยแล้วจะได้คำตอบที่ดีกลับมานะครับทุกคนนะปีนี้พยายามบอกว่าสงสัยให้ถามเออฮะประมาณนี้ครับประมาณนี้ อืม ใครไปเรียนต่อก็มีเกณฑ์ที่ดีเนาะอืมเห็นไหมไพ่หนึ่งไม้ขึ้นด้วยบางคนได้ไปต่างประเทศนะปีนี้เนาะได้ไปเรียนใครหวังแล้วกับการต่างประเทศนะปีนี้ก็มีโอกาสสูงมากนะครับทุกคนตามต่างประเทศเรียนต่อต่างประเทศทำงานต่อต่างประเทศการขอวีซ่าต่างประเทศอะไรเงี้ยมีโอกาสสูงมากเลยนะทุกคนเนาะอืม งานราชการใครเตรียมสอบก็มีโอกาสนะอืมนะครับทุกคนใครเคยเฟลมาแล้วปีนี้มีโอกาสสูงมากจะได้งานเนาะ ได้ได้แบบสอบติดอ่ะเออกพงกพอย่างเงี้ยเนาะอืม ก็ทุกคนลุยเต็มที่อ่ะนะครับทุกคนนะ แล้วก็ ก็หมดแล้วนะเดี๋ยวมาดูแบบอื่นต่ออุ้ยได้ไพ่ที่เอามาปิดเลเวอร์อ่ะยังไม่ได้สี่สี่ไม้ด้วยก็คือแบบไหม ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยดีนะถ้าเราลงมือทำเห็นไหมครับไพ่ของสี่ไม้เนาะ มาดูกันต่อดีกว่าครับว่าเออจักรวาลมีอะไรที่เราจะ อวยพรเราไหมในปีนี้ครับผมแนะนำให้เราไหมครับ เพราะว่าหมดแล้วอะเพราะว่าคนพิจิกคือปังนะปีเนี้ย หกแปดเนี่ยปัง ปรังปรัง มาดูกันเดี๋ยวครับว่าจักรวาลจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมครับกับคนพิจิกครับให้คนพิจิก อุ้ย Tower เห็นไหมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วปีนี้เห็นไหมทุกคนถึงบอกว่าไงคนพิจิกต้องมีการวางแผนเตรียมตัวเสมอที่บอกไปไพ่ Queen of Queen Queen of Wands ราชินีมาเมื่อกี้บอกว่าอะไร ต้องมีการวางแผนเตรียมตัวเสมอเห็นไหมเนี่ยไม่งั้นจะเกิดปัญหาได้เนาะเห็นไหมไพ่ Tower คือเห็นไหม วางแผนชีวิตตัวเองเสมอในปีนี้อย่าประมาทเห็นไหมครับไพ่ Tower มาละอันหนึ่งใบที่สองต่อครับผม ดูซิว่าวางแผนที่จะเกิดอะไรขึ้นต่อ ใบที่สอง เห็นไหมเนี่ยบอกแล้ววางแผนแล้วจะดีเองเห็นไหมครับเนี่ย ทางการเงินน่ะเห็นไหมวางแผนทางการเงินให้ดีนะการแบ่งการสำรองจ่ายการ save ตังค์ไว้การมีตังค์เก็บไว้แหละการแบ่งกระจายเงินเพื่อให้เงินงอกนะเอาเงินไปต่อเงินนะครับทุกคนนะอืมนะครับทุกคนใบที่สามที่ โอ้ใช่เลยบอกมาซ้ำเติมเห็นไหมเนี่ยคนพิจิกมั่งคั่งได้ปีนี้คือรวยได้จุดสูงสุดเลยอ่ะ เออเห็นไหมแต่ว่า จะต้องทำไมเป็นปีที่คนพิจิกอ่ะ การเงินอ่ะดีมากเห็นไหมแต่ว่าถ้าเกิดใช้ไม่เก็บอะก็หมดถูกไหมครับไพ่บอกว่าคุณอาจจะต้องมีการแบบว่า manage การเงินให้ดีที่สุดในปีนี้เพื่อให้มีแบบว่าเงินอะไปใช้ต่อในปีหน้าปีหน้าๆแล้วการวางแผนชีวิตในปีหน้าๆแล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นการต้องแบบหัดเรื่องการออมสำคัญมากมันก็คือแต่แบบเขาให้ออมมากนะเพราะว่าเขาแบบเติมใหม่จริงๆมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางคนจ่ายเก่งเกินก็ต้องแบบว่าเป็นไง ระวังระวังบ้างนะทุกคนนะครับไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าก็ให้มีเก็บบ้างนะครับเพื่ออนาคตของเราเนาะมองไปข้างหน้าเนาะไกลๆอ่ะใบที่สี่กับห้าครับไอ้ไซส์ที่สองใบ แปดไม้เห็นไหมเนี่ย ปีนี้พิจิกมีโอกาสเข้ามาเยอะมากถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพเรื่องของอะไรก็ตามนะปีนี้เข้ามาเยอะมากเลยแต่ว่าเห็นไหม จะต้องอีกแล้วเหมือนเดิม <laughs> ไม่ได้เป็นให้ดีวางแผนให้ดีเนาะเออบางคนงานเยอะมากเลยคนในปีนี้อืม อาจจะดูแบบวุ่นวายเลยอะแล้วก็แบบต้องจัดสรรดีนะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมงานจริงด้วย เห็นไหมเจ็ดไม้แปดไม้คือบางคนงานเยอะ จนไม่ได้จัดการเลยเห็นไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นปีนี้จะต้องวางแผนเสมอเรื่องของการเงินการงานความรักต้องวางแผนเสมอแล้วคนทุกๆเรื่องเนาะแล้วจะดีเห็นไหมครับเนี่ยอืม เห็นไหมไพ่ของการอะไรการวางแผนชีวิตนั่นแหละอืมเห็นไหมครับแล้วก็ทำให้เต็มที่ทุกคนนะเพราะว่าที่ทุกคนอยู่ในจุดคุณได้อะเห็นไหมทุกคนเพราะทุกคนก็เต็มที่ที่สุดเลยนะครับทุกคนแล้วก็ลุยไพ่ใต้กองไพ่อะไรครับ อุ้ย The Sun โอ้โหปิดก่อนโปรปะ The Sun เห็นไหมเนี่ยคือแบบเห็นไหมความรุ่งโรจน์มาแล้วปีนี้ถ้าคุณลุย จักรวาลอยู่ข้างคุณเห็นไหมเนี่ยเป็น The Sun เนาะเห็นไหมพลังงานศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณพลังงานจักรวาลอยู่ข้างคุณเห็นไหมขอให้คุณทำคุณลุยแล้วก็สดใสเข้าไปเนาะยิ้มเข้าไว้แล้วก็เจอปัญหาก็ตามปีนี้อย่าเครียดอย่าพูดคำลบๆออกมาจากปากเพราะว่าเรามีพลังงานทางพูดนะปีเนาะพยายามพูดสิ่งที่บวกๆเสมอนะครับทุกคนคนพิจิกเนาะอืมมันจะดีมากแล้วคนปีนะ อย่าลืมฝึกสมาธินะทุกคนนะฝึกสมาธิการฝึกจิตดูใจด้วยเนาะนะครับทุกคนนะแล้วก็ปีนี้ก็เหมือนกันทุกคนขอให้คนพิจิกทุกคนนะครับปีหกแปดนะครับโชคดีนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับเออ happy มากๆแล้วก็ ไม่ประมาทเนาะวางแผนให้ดีนะคนนะนะครับทุกคนนะแล้วก็ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับไปเจอคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับคนพิจิกบ๊ายบาย